ชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวง
รับบุญกันนะคะมาตักบาตรนะคะ
ท่านประธานสงฆ์นะครับรวมถึงพระเดชพระคุณพระราชวิสุทธาภรณ์รองเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีเจ้าอาวาสวัดพระร่องดงรังวรวิหารท่านประธานสงฆ์ในพิธีบุพเกตพลีและต้องกล่าวอนุโมทนาบุญกับทางคณะท่านผู้มีเกียรตินะครับท่านประธานบุญพิธี
ที่ได้ทำหน้าที่เป็นเจ้าของบ้านเจ้าของสถานที่
ใช่ครับ
ให้การต้อนรับพวกเรานะคะชาวไทยที่เดินทางมาจากทั่วประเทศในวันนี้ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับพ่อเมือง
ครับ โอ้
นะคะท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
บุญด้วยกันนะคะ
ท่านรณภพเวียงสิมมา
ตักบาตรหนึ่งหมื่นรูปนะคะ
และต้องกล่าวอนุโมทนาบุญนะครับกับท่านพลตำรวจโทสุกิจทิพย์จันสมบูรณ์นะครับท่านเลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
รวมไปถึงท่านรองนายกเทศมนตรีนายอุดมเหลืองสดค่ะ
อนุโมทนาบุญกับท่านประธานบุญพิธีนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะนะครับคือกัลยาณมิตรมาวิทยาศรีวรรณวัฒน์และกัลยาณมิตรพวงทิพย์นาคเป้าครับ
เอาบุญด้วยกันนะคะตักบาตรนะ
และขอกราบอนุโมทนาบุญท่านประธานบุญพิธีนำพวกเราทุกๆคนกล่าวคำถวายพระทหารเป็นมหาสังฆทานแก่หมู่สงฆ์หมื่นกว่ารูปในวันนี้
ครับ
นะคะโดยมีกัลยาณมิตรนันทนาโชควิศวพันธ์และกัลยาณมิตรปาริชาติรันดาบยศเป็นผู้นำกล่าว
สาธุครับแล้วก็ต้องกราบอนุโมทนาบุญกับท่านประธานบุญพิธีนำกล่าวคำอธิษฐานจิตที่จะวางผังชีวิตของเราให้เป็นอย่างไร
ใช่ค่ะ
นี่นะครับกัลยาณมิตรนิตยาจรุงจิตนะครับสาธ
สาธุุ
รวมถึงท่านผู้มีเกียรตินะครับคุณสหพันธ์รุ่งโรจน์พนิชนะครับท่านสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดกาญจนบุรีท่านพลตำรวจเอก สทนพัฒน์ ตั้งสิทธิเสรีวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะครับผู้อำนวยการกาญจนาอินไฟนะครับประธานชมรมส่งเสริมศีลธรรมจังหวัดกาญจนบุรีครับ
รวมไปถึงนะคะยอดกัลยาณมิตรโอ้โหแม้ตัวอยู่ไกลแต่หัวใจอยู่ใกล้กันนิดเดียวเท่านั้นเองเมื่อทราบข่าวว่าที่จังหวัดกาญจนบุรีจะมีการใส่บาตรพระหมื่นรูปแม้ตัวอยู่ไกลแค่ไหนก็จับจองเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าของงานเป็นเจ้าของบุญต้องอนุโมทนาบุญนะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรวีระสุภะในนามผู้แทนคณะโครงการตักบาตรทั่วไทยรองผู้อำนวยการสำนักสื่อ
ครับ
ดี เอ็น ซี ศาสตราจารย์ดรปณิตาวันพิรุณคุณสมพรเกาเล็กคุณสุทินเจนตระกูลโรจน์คุณจันฉายราชวงศ์ในนามปลัดอาวุโส อำเภอเมืองกาญจนบุรีนายบุญส่งโซยรำคุณปิยพรสุขกุลพันธ์ คุณชันชิตาแสงใส คุณรัตนาสุภาชัย รวมไปถึงคุณอภิสราแก่นหอมกลิ่น ซึ่งต้องกราบขออภัยนะคะ หากพิธีกรเอ่ยนามท่านผู้มีเกียรติท่านใดผิดพลาดไป สามารถมาแจ้งชื่อแจ้งนามสกุลที่ถูกต้องได้นะคะ รวมไปถึงขอกราบอนุโมทนาบุญกับคุณอภิสราหอมกลิ่นจันทร์ คุณปานอลิน อัศวกุลวสุ คุณทิพวดี พรหมเทพ คุณชลักษณ์สู่ความดี คุณอาทิตยา คุณรัตนพัฒน์ คุณสมจิตกองผาสุข คุณชูศักดิ์วิโรจนพงศ์ คุณสุริสาจึงรุ่งเรืองกิจ คุณวรรณพรไตรเนตร ทิพสุนีตุยตื่น คุณหนูเย็นลินดาวัน คุณวริลาสาคเรศ คุณสุวรรณาทองฤทธิ์ คุณพีมมวัฒน์ ภควัตโภคานนท์ คุณสุภัตราตรียกูล คุณนวินวิยาแสงอาวุธ
พร้อมด้วยคุณพ่อได้วีคมคล้าย คุณเสกสรรเกิดสิริ คุณจุฑามาศเกิดสิริ คุณวิภาพร สกลพานิช คุณนันทภา ทศพลโกศล คุณนันทพงศ์จันทนา คุณชูเกียรติสังกลิ่นหอม คุณศักดิ์สิธรสังกลิ่นหอม
รวมไปถึงคุณกาญจนวรินทร์วงศ์วิชทรัพย์นะคะ คุณสุพิชยาพงษ์จำปา คุณสุพิสาเพชรกิจ คุณนันทวดีทองคำ นายแพทย์วสุศรีวสุธา คุณมุ้ยจูสิริวัฒเสรี
คุณจุฬามาศวงศ์สกุลเจริญ ทันตแพทย์หญิงดรวิไลสุริยาแสงเพชร คุณกมลรัตน์ใต้คมชัย คุณกิตภาคศรีสาร พร้อมด้วยคุณเสริมพงศ์คุณนาคุณาธิคม พระเส้าหยาถังกโรวัฒนญาติมิตร คุณเวยมินสังโลชีเว่ย
พร้อมด้วย With Love from Hong Kong Team ค่ะ
พันตำรวจโทอภิเพชรธนเดช คุณาภรณ์ คุณรณประพัฒน์ คุณนนทวัฒน์เจษฎาปัญญาวิทย์ ดิธีรกุล
คุณสุภากรสืบสุข
พร้อมด้วยพระพลศักดิ์ฐานสัตโต กองการแคว้นสุพรรณทีม ต้าเล่อหมี่มาและคุณคุณสาวตะวันธรรม คุณนงลักษณ์อักษรธนาวัฒน์ครับ
และคุณสุชาผาผง คุณงามตา พจนกรโกศล คุณนันทพงษ์จันทนา พร้อมด้วย เจ๊เจ๊ตุ๊กอตก คุณนันทพงษ์จันทนา และคุณชูเกียรติสังกลิ่นหอม คุณศักดิ์สิทธรสังกลิ่นหอม พร้อมด้วยยอดนักสร้างบารมีผู้มีบุญทุกท่านค่ะ
สา
สาธุ ใจเนาะ
ครับ
วันนี้ท่านรองก็โอ้โหบอกว่าใส่บาตร
นี่
อาหารตักบาตรไม่พอพระแล้วนะ
ไม่ไม่พอแล้วพระหมื่นไม่พอนะ
ไม่พอ
โอ้โห
แต่ไม่เป็นไรเนาะ
เอาวันนี้โยมแพ้พระเหรอคะ
ครับ
คืออาหารตักบาตรไม่พอ
อ๋อ
โอ้
อาหารตักบาตรที่โต๊ะไม่พอ
อ๋อ
โยมก็พอๆกับพระ
อ๋อ
ยังพอๆกับพระเลย
พระหมื่นโยมอาจจะสองหมื่นก็ได้นะ
สาธุ
สาธุ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด
ครับ
โดยเฉพาะ ผู้นำฝ่ายสงฆ์เราเนาะ
ครับ
พระเดชพระคุณพ่อเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีท่านเมตตามาต่อต่อเนื่อง
ค่ะ
ส
เลย
สาธุ
าธุ
ที่สำคัญปีนี้ต้องบอกว่ามาพร้อมหน้าพร้อมตา
แล้วท่านสัมโมทนียกถาก็ไพเราะมากๆ
โอ
ตั้งแต่ช่วง้ต้นท่ามกลางและช่วงปลาย
จับใจมากๆ
ครับ
เอาละครับตอนนี้คณะสงฆ์ยังไม่หมดนะ
เพราะฉะนั้น
ขยับเราไม่ต้องรีบ
ต้องนั่งท่านใดใส่บาตรเสร็จแล้วหมดแล้วหน้าตักแล้วไม่เป็นไร
ครับ
ครับ
นั่งลงประนมมือ
โอ
สวยๆให้กำลังใจถวายกำลังใจ
้
ครับ
แด่คณะสงฆ์ทุกๆรูปค่ะ
นะครับ ครับต้องบอกว่าอย่าเพิ่งรีบท่านใดที่มีอาหารตักบาตรเยอะๆรอก่อนแกะค่อยๆใส่รูปละชิ้นรูปละชิ้นนะครับ
รอก่อนเนาะ ครับ รูปไปรูปนะ
รูปไปทุกรูปนะครับเพราะว่าตรงนี้ยังมีคณะสงฆ์ยังไม่ได้รับบิณฑบาตเลย
ครับ
โอ้อีกเยอะเลยนะตรงจุดพิธีกรเนี่ยนะคะ
ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้คณะสงฆ์ไม่ใช่จากจังหวัดกาญจนบุรีที่เดียวนะ
ครับ
ต้องบอกว่าคณะสงฆ์หลายประเทศเลยหนึ่งละคณะสงฆ์ประเทศไทย
โอ้โห
อ่
ครับ
สองคณะสงฆ์เมียนมา
า
นะ
สาธุ
กัมพูชา
ค่ะ
สาธุเวียงจันทร์สปลาว
สปปลาว แอนกัมพูชา
ไปแล้ว
กรุ๊ปกรุ๊ปคเมีย
เวียดนามเวียดนาม